วันนี้ก็เลยเลือก V Precision Clinic เพื่อที่จะตรวจดูว่าระบบลำไส้การย่อยอาหารผิดปกติด้านไหน ซึ่งการตรวจครั้งนี้นะคะ เป็นการตรวจปัสสาวะค่ะ สวัสดีค่ะ นาฟนะคะ ฉัฐนันท์ เถาสิริพันธ์ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ V Precision Clinic นะคะ ช่วงนี้ร่างกายก็คืออ่อนเพลียอ่อนล้าสมองก็คือคิดอะไรแล้วมันไม่ค่อยโฟลว์เหมือนแต่ก่อน วันนี้ก็เลยมาที่นี่นะคะ เลือกโปรแกรม Urine Organic นะคะ เพื่อที่จะตรวจดูว่าร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติด้านไหน ซึ่งการตรวจครั้งนี้นะคะ เป็นการตรวจปัสสาวะค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะดูเกี่ยวกับระบบลำไส้แล้วก็ดูแลในเรื่องของการย่อยอาหารค่ะ บางทีเราไม่รู้ว่าเราทานอะไรไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยสามารถย่อยได้ไหม ซึ่งตัวนี้นะคะยังดูเกี่ยวกับสารพิษในร่างกายของเรา แล้วก็วิตามินในร่างกายของเราด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะการต้อนรับการดูแลดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือพี่สาวนะพี่แพทก็มาใช้บริการที่นี่เหมือนกันค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรืออยากจะตรวจร่างกายแนะนำที่นี่เลยค่ะ V Precision Clinic ตั้งอยู่ที่อาคารวิภาซาชั้น เก้า ติดถนนวิภาวดีค่ะ